สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO TOYs กันนะครับผมจะมารีวิวตัวนี้กันครับ เป็นนะ Evolution Chart ชุดที่ 3 น่าจะใช้คำว่าคำนี้นะ ผมจำชื่อชุดไม่ได้จริงๆ ซึ่งตัวนี้นะฮะจะมาเป็น Vegeta คู่กับฟรีเซอร์นะฮะ Vegeta จะเป็น Super Saiyan God หัวแดงกับ Golden Freezer นั่นเอง ส่วนนี้เราจะมารีวิว Vegeta กันก่อน อันนี้จะเป็นหน้ากล่อง อันนี้เป็นด้านข้าง อันนี้ก็จะเป็นตัวที่บอกไว้นะฮะว่าเป็น Vegeta กับฟรีเซอร์ อีกด้านหนึ่ง ฮะด้านบน และก็ด้านล่าง โอเค อันนี้เราจะมาแกะ กล่องดูข้างในกัน ซึ่งในกล่องนะฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ตัวนี้นะฮะก็จะมาเป็นลักษณะของถุงเดียวเลย ก็คือมีครึ่งบนครึ่งล่างมีเสามีฐานนะฮะแบบนี้ อันนี้จะมา แกะดูข้างในกัน ตัวครึ่งบนนะฮะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ตัวสีผมเนี่ย มันจะลงเป็นแดงชมพู มันจะออกเป็นแบบเหลือบๆนิดนึง ตัวชุดก็จะเป็นสีเงาเงาจะเล่นไฮไลท์นิดนึงนะฮะตัวเกาะไม่ได้มีไฮไลท์แต่ว่าจะเป็นสีที่ไม่ใช่ชุดสีปกติมันจะออกแบบเทาๆเหลือง นะฮะอันนี้หน้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ หน้าค่อนข้างคมนี่ สีชุดก็โอเคเลย ทีนี้ตัวกางเกงเนี่ย จะมีเล่นไฮไลท์เป็นแบบหลากสีเลยอ่ะ เป็นแบบสว่าง ไปเข้มด้านหลัง ก็คือจะเล่นเป็นไฮไลท์สีเลยนะฮะตัวกางเกง นี่ลองประกอบดูเลย ชุบ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ตัวครึ่งบนจะไม่ค่อยมีไฮไลท์แต่ว่าตัวไฮไลท์จะอยู่ ครึ่งล่างนะฮะตัวจะเป็นไฮไลท์เป็นด้านฝั่งนี้แทน ฝั่งนี้จะเป็นด้านทึบอันนี้ด้านสว่างประมาณนี้ นะครับ ตัวฐานนะฮะก็จะเป็น กลมใสเล็กๆแล้วก็ มีเสามาให้แบบนี้ อันนี้เราจะใส่ โชว์ดูเลยแล้วกัน ซึ่งมันก็จะอยู่เป็นประมาณนี้นะฮะ เป็นตัว Vegeta กำลังปล่อยพลัง นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวชุดที่ 3 นะฮะ ต่อจากจิเรนกับโกคูนั่นเอง นี่ความสูงของตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณ18 เซน ตรงนี้ถึงตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ 18 เซน ซึ่งเป็นไซส์ที่ก็ไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่นะฮะ แต่ว่าให้ดูดีดูจริงๆเนี่ย มันค่อนข้างที่จะออกไปทางเล็ก <laughs> ซะมากกว่า แต่ก็นะ ตัวไซส์เนี้ยมันจะอยู่ประมาณนี้อยู่แล้ว โอเค ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะ ที่เราเอามารีวิวให้ดูในวันนี้นะฮะ น่าจะเป็นงาน Evolution Chapter 3 กับตัว Super Saiyan God Vegeta นั่นเองนะฮะ ถ้าใครชอบก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ OHHO TOYs ของเราด้วยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ